ครับวิธีถอดวิธีแก้ไข alarm QBH โอเคอันดับแรกเราถอดปลอกผ้ายีนออกมาก่อน ก็มาดูที่ล็อกตัวนี้ ก็คลายล็อกออกมา คลายล็อกเสร็จเรียบร้อยเรามาดูที่ล็อกกุญแจตัวนี้ เราหมุนตัวบน ให้มันตรงกับลูกศรปึ๊บ แล้วก็ ดึงออกมา ดึงออกมาแค่นี้พอ โอเค ก็ เตรียม ผ้าที่แถมไปให้ครับผม มาเช็ดตัว ขั้วทองเหลือง เช็ดทำความสะอาด ครับผม โอเค เช็ดเสร็จเรียบร้อยใส่กลับเข้าไปที่เดิม ใส่กลับเข้าไปที่เดิมหมุนล็อก กลับมา ปึ๊บให้ล็อกเหมือนเดิม ก็ล็อกครับ ขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ใส่ถุงมือแล้วก็ระวังเรื่องของฝุ่นห้ามมีฝุ่นเข้าไปเด็ดขาด เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะล็อกให้เหมือนเดิม